สวัสดีครับท่านผู้ฟัง อยู่กับช่องตำนานไม่เคยลืม ความตายและอารมณ์ที่ปรากฏก่อนตาย อารมณ์ที่ปรากฏก่อนตาย ตัดสินภพภูมิที่ไปเกิดใหม่ โดยพระอาจารย์วรฤทธิ์ โอภาโส จากครั้งก่อนได้กล่าวถึงอารมณ์ที่มาปรากฏก่อนตาย ครั้งนี้จึงขออธิบายถึงอารมณ์ที่มาปรากฏให้ชัดเจน ซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนว่า อารมณ์ที่มาปรากฏมีสองฝ่าย คือฝ่ายกุศลและอกุศล ในที่นี้อาตมาจะอธิบายสองฝ่ายคู่กันไป โดยบุคคลที่ใกล้ตายจะมีอารมณ์สามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งมาปรากฏดังนี้ 1. กัมมารมณ์ คือ การจัดแจง กระตุ้น ชักชวนในสิ่งที่ดีและไม่ดี อันเป็นตัวกุศลและอกุศลเจตนา ซึ่งเป็นสภาพธรรมล้วนๆ มิใช่สี เสียง กลิ่น รส สัมผัส มาปรากฏในเวลาใกล้ตาย ดังนั้น กัมมารมณ์จึงปรากฏทางใจเท่านั้น บุคคลที่มีความดีความชั่วอยู่แต่ภายในใจเป็นส่วนมาก ไม่ชอบแสดงออกทางกายและวาจาก็ดี หรือบุคคลที่ชอบคิดเป็นเวลานานๆ ก่อนกระทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หรือกระทำทุจริตก็ดี บุคคลดังกล่าวนี้เมื่อเวลาใกล้จะตาย กัมมารมณ์ย่อมมีโอกาสส่งผล คือเป็นอารมณ์ของวิถีจิตในเวลาใกล้ตายในภพนี้ และเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิจิตในภพหน้า เช่น นางมัลลิกาเทวี พระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ขณะใกล้สิ้นพระชน นึกถึงการผิดศีลข้อมุสา ที่เคยโกหกพระเจ้าปเสนทิโกศล แล้วรู้สึกไม่สบายใจ กระวนกระวายใจจนสิ้นใจ ทั้งที่นางมัลลิกาเทวีได้กระทำกุศลมามากมาย แต่อารมณ์ที่มาปรากฏในยามใกล้ตาย เป็นกัมมารมณ์ฝ่ายอกุศล จึงนำพาให้นางไปเกิดเป็นสัตว์นรก 2. กัมมนิมิตตารมณ์ คือ อารมณ์หก คือภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส นึกคิด ที่ได้ประสบไปแล้ว อันเนื่องด้วยการกระทำทางกาย วาจา ใจของตน มาปรากฏในเวลาใกล้ตาย กัมมนิมิตตารมณ์นี้จึงปรากฏได้ทางทวารทั้งหก บุคคลที่กระทำด้วยกาย วาจา ใจ ในทาน ศีล ภาวนา หรือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดกาเม พูดปด ดื่มสุราเหล่านี้ โดยมิได้คิดล่วงหน้านานๆแต่ประการใด คงคิดพูดและทำขึ้นในเวลาที่ได้ประสบกับเรื่องนั้นๆ ด้วยเหตุนี้บุคคลดังกล่าวเมื่อเวลาใกล้จะตาย กรรมนิมิตตารมณ์ย่อมมีโอกาสส่งผล คือเป็นอารมณ์ของวิถีจิตในเวลาใกล้ตายในภพนี้ และเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิจิตในภพหน้า เช่น ธรรมิกะอุบาสก ได้ทำทาน รักษาศีล ฟังธรรม เจริญภาวนาเนืองๆ เมื่อเวลาป่วยหนักจึงได้นิมนต์พระภิกษุมาสาธยายธรรม ทำจิตของตนให้ผ่องใส ขณะกำลังฟังธรรมด้วยความตั้งใจ เหล่าเทวดาจากสวรรค์ทั้ง6ชั้นได้ลอยมาปรากฏตรงหน้าธรรมิกะอุบาสก แล้วเชิญชวนให้ธรรมิกะอุบาสกไปอยู่ในสวรรค์ชั้นของตน ต่างก็ส่งเสียงเชิญชวนกันเส่งแซ่ จนธรรมิกะอุบาสกไม่ได้ยินเสียงพระภิกษุสาธยายธรรม ธรรมิกะอุบาสกจึงร้องบอกให้หยุดก่อน ฝ่ายลูกๆและพระภิกษุไม่เห็นเทวดา เมื่อได้ยินธรรมิกะอุบาสกร้องบอกให้หยุดก่อน พระภิกษุจึงหยุดสาธยายธรรม แล้วพากันกลับไป ส่วนธรรมิกะอุบาสกนั้น เมื่อเทวดาหยุดส่งเสียงแล้ว จึงมาฟังธรรมต่อ แต่ไม่เห็นพระภิกษุ จึงถามบุตรว่า พระภิกษุไปไหนหมด เหล่าลูกๆจึงบอกว่า ก็พ่อได้บอกให้พระภิกษุหยุดสาธยายธรรม ท่านจึงกลับไปแล้ว พูดแล้วลูกๆจึงคร่ำครวญว่า เมื่อก่อนคุณพ่อไม่เคยอิ่มในการฟังธรรม แต่วันนี้คุณพ่อกลับบอกให้พระภิกษุหยุดแสดงธรรม คุณพ่อท่าทางจะหลงเสียละมั้ง ฝ่ายธรรมิกะอุบาสกจึงบอกว่า ตนไม่ได้บอกให้พระภิกษุหยุดสาธยายธรรม แต่บอกให้เทวดาทั้งหลายหยุดส่งเสียงก่อน เพื่อจะฟังธรรม แต่ลูกๆไม่เห็นเทวดาจึงไม่ค่อยเชื่อนัก ธรรมิกะอุบาสกจึงถามลูกว่า สวรรค์ชั้นไหนน่าไปอยู่ที่สุด บุตรบอกว่าสวรรค์ชั้นดุสิต เพราะเป็นชั้นที่เป็นแหล่งรวมของนักปราชญ์มากมาย ธรรมิกะอุบาสกจึงขอพวงมาลัยจากบุตร และเสี่ยงพวงมาลัยโยนขึ้นไปบนอากาศ คล้องที่ราชวตของสวรรค์ชั้นดุสิต เหล่าเทวดาที่มาปรากฏเป็นคตินิมิตตารมณ์ฝ่ายกุศลที่มาปรากฏแก่ธรรมิกะอุบาสก บุคคลอื่นจึงมองไม่เห็น เมื่อธรรมิกะอุบาสกสิ้นชีวิต จึงไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดุสิต จะเห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถเลือกภูมิสถานที่ได้ ถ้าเรามีความดีจริงๆ จากเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ จะเห็นว่าอารมณ์ทั้งสามอย่างที่มาปรากฏก่อนตาย เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะได้ไปเกิดที่ใด ถ้าเป็นฝ่ายกุศล จะเปิดโอกาสให้กุศลเก่าส่งนำเกิดในสุคติภูมิ ถ้าเป็นฝ่ายอกุศล จะเปิดโอกาสให้อกุศลเก่าส่งนำเกิดในทุคติภูมิ ซึ่งอารมณ์เหล่านี้จะเป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศล ขึ้นอยู่กับจิตใจของตนว่า สามารถทำจิตให้เป็นกุศลได้ในเวลาใกล้ตายหรือไม่ โดยเฉพาะในเวลาใกล้ตาย จิตใจมักกระสับกระส่าย เกิดความกระวนกระวายใจ ยิ่งทำใจให้สงบเป็นกุศลได้ยาก ยิ่งขึ้นกว่าเวลาปกติอีก ดังนั้นการจะทำจิตให้เป็นกุศลในเวลาใกล้ตาย จึงเป็นเรื่องที่ลำบากมากนัก จึงควรที่เราจะฝึกทำจิตของตนให้เป็นกุศลอยู่บ่อยๆ เสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างความคุ้นเคยในจิตใจ เมื่อถึงคราวคับขัน จะได้ทำได้รวดเร็วและง่ายดายดังที่ใจต้องการ ขอให้โชคดี